นี่ฟันตัวใดตัวเดียวเน้นๆฟัน
ตัวเดียวเน้นๆฟันตัวเดียวคือคือ
อืม
เก้าแปดแปดเก้า
ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin R ทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านแม่น้ำนีนะครับ งวดที่แล้วคือ 09 มาตรงๆ มาเต็มๆ งวดนี้ แม่น้ำนีจะให้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับไปะเอ้าผู้ใหญ่แม่น้ำนีอยู่ไสแม่น้ำนีนี่
อยู่นี่ละเพิ่นกำลัง
เฮ้ย
พูนเพิ่นยืนอยู่กับผัวเพิ่นอยู่พุ่น
เฮ็ด
เพิ่นเพิ่นกำลังให้สร้างมา
บ่ เพิ่นเฮ็ดเงินโอ้เพิ่นเฮ็ดอิหยังเกาะ
มามุงไอ้ให้องค์ปู่เพิ่น
มามุ่งองค์ปู
อ่า
โอ้เพิ่นโอ้ยแสดงว่าถือเลขศูนย์เก่าหลายที่สนั่นนี่
เพิ่นถูกหลาย
ถือหลายเลย
นี่เพิ่นเพิ่นกำลังมุงไอ้
มุงหลังคาให้ปู
ให้ปู่องค์ปู่เพิ่น
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาแม่น้ำนี่ก่อนเด้อ
แม่น้ำนี้อยู่ข้างหลังพุ่นละ
อยู่ข้างหลังบ่ไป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 
แม่นได้ศูนย์เก่าหลายเนาะ
เออ
ได้เป็นแสน
ครับ
สวัสดีค่ะ
แม่น้ำ
สวัสดีค่ะ
มาแรงในขณะนี้สองงวดติดแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สองงวดติด
ครับ
งวดนี้เราจะไปงวดที่สาม
อืม
โทรตามด่วน
เราจะไม่ให้พลาดอีกแน่นอน
โทรตามด่วนนัดปล่อยวันนี้
ครับ
นัดปล่อยวันนี้ งวดนี้เราจะไม่ให้พลาดอีกแน่นอน
ครับ
เมาแล้วดีกว่านะ FC ถนัดแล้วถนัดแล้ว
บอกเล่าครับมันจังบ่เคล็ดแขว
ฮะ
อืมถนัดแล้ว
ครับ
งวดนี้เขาไม่ต้องพลาด FC เลขอยู่ในใจแล้วนี่เลขอยู่ในใจแล้วสิปล่อยเลยนี่
ฮะ
ปล่อยเลย
พี่น้องพี่น้อง
เลยเหรอ
FC ทั่วโลก
ฝันแล้วใช่ไหมครับ
ฝันแล้วค่ะ
งวดบางหันเพิ่นตั้งขาตั้งตารอที่มาหอมแก้มเพิ่นนะ
ตั้งตารอ
ครับ
เออ
เออว่าได้ของ
บ่ได้หอม
บ่ได้หอมซ้ำ
คือเก่า
อดเลย
งวดนี้กับแบบเก่างวดนี้ก็
ฮะ ฮะ
ผมอด
สิแบบเก่าอีกท่าคือเก่าอีก
หาคือเก่าอ่ะ
ครับ
ใช่ท่าแบบเก่ามั่นใจคือเก่า
มั่นใจ
อืม
มั่นใจคือเก่ามั่นใจเต็มร้อยเลยงวดนี้ว่าแม่นเต็มร้อยเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้
อืม
ป๊า
โอ
อืม
ด้
หลานคือเก่า
จากนี้โด
ใช่
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจว่ามีเก้า
น่ะ
ครับ
คือเก่า
หืม
มีเก้าคือเก้า
มีเก้าอีกคือเก่า
ครับ
อืม
ถ้าบ่มีเก้า
ถ้าบ่มีเก้าเหมารถมาหอมแก้มคือเก่า
เหมารถ
ถ้าบ่มีเงินเด้
อืม
หึ
ถ้าบ่มีเงินค่าน้ำมันเด้
ถ้าบ่มีเงินก็สิออกรถให้มาเหมามาหอมแก้ม
เติมเติมน้ำมันให้
เหมารถให้เลย
แม่น
อ่าโทษ
เพราะว่ามั่นใจเลขเจ้าของว่ามีเก้า
ครับ
มี FC คอมเมนต์มาอยู่เด้อเพิ่นว่า ไม่ต้องเหมาให้ ถ้าไม่ถูกนี่
อืม
จะไปถึงบ้านเลยเพิ่นว่า
ใช่ ปู่เพิ่นหวงลูกบ่มีปัญหา ถ้าว่ามีเก้าคือเก้า
บ่ได้หอมแท้
บ่ได้หอม อันนี้คือครั้งที่สามถามมาแล้วสองรอบ
อืม
อืม
ถ้านี่คือรอบที่สาม
ครับ
ถ้าบ่มีเก้ามาหอมแก้ม อันนี้ถ้ารอบที่สามเด้อเลขงวดนี้มีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ เด้อ
เอาแม่นนี้ฝันต้องวัดจังไดครับ ก็ว่ามีเก่าครับ
คือว่าฝันต่องวดคือเลขออกศูนย์เก้าแล้วแม่นบ่
ครับ
ยามแลงก็มาฝัน ฝันว่าปู่น่ะ ไปกองสลากมาที่มันออกศูนย์เก้าแล้วว่าเราไปยืนถ่าเลยยืนบอกเลยให้ออกตัวนี้บัดนี้พอออกแล้วเราได้เลขมาตัวหนึ่งคือเก่า
อืม
เราได้มาเก้าเราได้มาทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้ก็เลยเอาเลขตามเราให้มาแล้วเอามาจากคุณละเอามาทั้งบนทั้งล่างเสียปูดีกว่า เสียปู ปู่ให้มาแล้วสามตัวบนกับสองตัวล่าง
แนวทางที่แม่น้ำนี้ได้มานี่บ่แม่นเลขเข้าสูตร
บอเลขฝัน
เลขฝันเลขปูอย่างเดียวเลย
เลขฝัน
เลขฝันล้วนๆ ถ้าสมมติมันจะออกตัวไหนปู่ก็จะมาย้ำให้ ย้ำให้ ย้ำให้ ย้ำให้โค้งสุดท้ายแห่งได้ย้ำแม่นค่ะ
ครับ
เพิ่นสิย้ำ
หลาย ๆ คนเพิ่นบอกว่าปู่นี่หมายถึงปู่ไหนเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจ
ปู่พญานาค เป็นองค์ปู่ใส่สุดสีขาวมีหนวดมีเขามีเขานิมิตฝันเห็นตลอด
เออ
คือองค์ปู่พญานาคปู่ศรีโธ
ที่ ที่อยู่กับแม่น้ำนี้นี่
ใช่อยู่ในแม่น้ำนี้ แล้วหูแล้วเห็นเบิดอืมองค์ปู่พญานาค
ตอนนี้เสียงตอกเปิกเปิกอยู่หุ่นกำลังมุง
กำลังกำลังเฮ็ด
มุงสาร
หลังคาให้ปูเฮ็ดหลังคาให้ปูบ่ให้ถือฟ้าถือฝน
อ๋อ อืม
แล้วความฝันเป็นยังไงบ้างครับ
ในความฝันคือว่า ปูเรามา แล้วก็เอาเลขมาให้พร้อม แล้ววางวันนี้สิซอยลูกซอยหลานทุกคน
ครับ
ให้บ่หลายตัวเด้ให้เลขสามตัวสามตัวกับสองตัวล่างให้มาตามนั้นเขากับฟันเอาตามที่เพิ่นบอกมานั่นล่ะ
ครับ
มีเก้าเลขวันนี้มีเก้า
เอาทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ มีเก้ากับแปด
เก้าหยังระบาดเก้าหยังเก้าหยัง
มีเก้ากับแปดแม่น้ำนี้ก็เลยมั่นใจมาแข้งคือเก้าแปดแปดเก้า
ครับ
ชอบมากคือเก้าแปดแปดเก้าล่าง
ครับ
แปดเก้าเก้าแปดล่าง
เก่า
อืมเก้าแปดแปดเก้า
เก่าคือที่มาดูแต่เนาะปูเนาะ
เก้ามันจะได้กลับมาเก้าหมื่นงวดนี้
ล่าง ครับ
เก้าแปด
เก้า เก้าไม่พักไม่ผ่อนด้วยนะ
เก้าแปดเก้าแปดแปดเก้า
สำหรับของย้อนในงวดที่ผ่านมาเนาะ
แปดเก้าล่าง
FC ที่บางท่านเพิ่นก็บ่เห็นศูนย์เก้าของแม่น้ำนี้
ใช่ งวดที่ผ่านมาแม่น้ำนี้บอกว่า ถ้ามีศูนย์คือศูนย์เก้าเม็ดเดียว
อืม อ่า
ถ้ามันมาศูนย์มันบ่มาศูนย์อื่นดอกมันสิมาศูนย์เก้าแม่น้ำนี้บอกเลยให้เอาศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ครับ
แม่น้ำนี้ย้ำเลยเด้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ฟันไปเลยมาอีหลีเห็นบ่บ่กลับจำมาศูนย์เก้า
ครับ
งวดนี้แม่น้ำนี้ว่าบ่มีศูนย์
ฮะ
แม่น้ำนี้ว่าบ่มีศูนย์
งวดเนี่ย
ครับ
แมน
ศูนย์ไม่มี
มีเก้ากับแปดมีเก้ากับแปด
สายวิ่งสายรูดจัดเลย
ใช่มีเก้ากับแปด
เก้ากับแปด
มีเก้ากับแปดบ่มีศูนย์
บ่มีศูนย์
ถ้างวดมีศูนย์ปู่ก็สิบอกว่ามีศูนย์
ครับ
คู่นั่นคู่นี้อันนี้เราบ่ว่ามีไหมเราว่ามีแปดกับเก้า
ถ้ามีเก้าเก้ากับแปดนี่มันจะเป็นเก้ากับแปดอหย่าง
คู่กัน
ครับ
เก้าแปดถ้ามีแปดก็คือเขาก็เอาเลขบ้านแม่น้ำนี้เลย
อืม
แปดสองสองแปด
อืม
อืม
อืมเลขแปด
อันนี้บ้านเลขที่บ่
ใช่บ้านเลขที่แม่น้ำนี้แปดสองสองแปด
เอาเอาท่านผู้ชมเขียนเขียนจดจด
อ่ะ
เราบอกทีละตัวไงแม่นี่เราคนบอกทีละตัวจะได้จด
บอกบอกทีละตัวก่อน สามตัวมีอย่างเนี้ยเดี๋ยวที่จดไปพร้อมแล้วก็จดเขียนแล้วแล้ว
วิ่งวิ่งตัวใดนำ
ค่อยให้พี่น้องเบิ่ง
วิ่งเก้ากับแปด
วิ่ง วิ่งเก้ากับแปด
อ่าวิ่งเก้ากับแปด
เลขที่สามตัวคือเก้าแปดสอง
อ๋อครับ
สามตัวเก้าแปดสอง
อืม เลขที่ฝันได้เก้าแปดสอง
อ่ะ FC เขียนไปพร้อมๆกันเด้อ
ครับ
ครับ
เลขฝันได้เก้าแปดสอง
พิมพ์นะครับพิมพ์ด้วยเด้อพิมพ์ด้วยเด้อ
อ่า
วิ่งเก้ากับแปดสามตัว
ใช่
พิมพ์คำว่าสาธุ
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
สาธุแล้วก็พิมพ์คำว่ารอด้วยนะครับ
อ่า บัดนี้ มีอีกว่าสามตัว
มีแค่นี้ค่ะให้สามตัวหางเดียวไปเลยค่ะ
หางเดียว อ่าโอเคครับ
ว่าต้องไปให้เลขหลายตัวเขาคือเขารุดคู่รุดแค่นั้นค่ะ
อ่าเขียนแล้วต่อไปสองตัว
สองตัวคือเราตัดออกมา แม่น้ำนี้ตัดออกมาให้เด้อค่ะเด้อแปดสอง แปดสองแล้วก็เก้าสอง
ครับ
แปดเก้า
ครับ
แม่นี่ไม่เลยกลับหัวให้หกสองนั่นตัวหนึ่งแล้วก็กลับหัวเก้าแปดคือหกแปดใช่กลับให้
อืม กลับจากเก้าสองเป็นหกสองน้ำ
เลขแม่นี่บ่หลายตัวเด้ อันที่เห็นน่ะคือกลับหัวให้
อืม
ย่านเพิ่นกลับบ่เป็นย่านเพิ่นบ่ไปซื้อตามบอก
อืม
ขนาดบอกศูนย์เก้าไปบ่วงกลมก็ยังเอาตามวงกลมหนึ่งอันให้ไปก็ยังบ่เอาก็มีลางคนน่ะจังสั่นติบ่แม่นว่านี่
เพิ่นงบหน่อยเพิ่นงบหน่อยเพิ่นเอาตัวเน้นเน้น
อยากให้ถูกอยากให้ถูก เน้นๆเม็ดเดียวมาเอาโค้งสุดท้ายอีกแม่นนี่สิเป็นคนคนฝันสิออกตัวใดในจำนวนนี้ล่ะเพิ่นสิเน้นให้ค่อยมาเอาอีกเที่ยหนึง
โอ้อยู่ในนี่คือเก่าตัวเลขบ่ได้เปลี่ยนแปลง
บ่ตัวนี้อยู่ในนี้เก่าเลยบ่เปลี่ยน
เน้นที่สุดจะเป็นตัวใดเนาะ
เน้นที่สุดฟันธงหรือ89 89ล่าง
อืม
ถ้าผู้ใดมักลอตเตอรี่ก็ไปหาเอา89ล่าง ปู่บอกมาแบบนั้น89ฟันธงคือล่าง89ล่าง98ล่าง
อ่ะ
เอาคู่นี้ละ
ได้เวลาโชว์บ่
อืม
เขียนแล้วแล้วเด้ทางนี่ถ้า
เขียนลงไป
FC เขียนไปพร้อมกัน
ลงทีมลงทีม
จ้ะ
เพิ่นก็เห็นแล้วล่ะ
เขียนแล้วเขียนแล้วจ้า
ได้แล้วแต่ว่าอันนี้
อืม
ปึ๊บ
นี่ค่ะบ่ต้องบ่ต้องเว้าหลายหรอกค่ะ
ทางทีมงานก็เขียนเรียบร้อยแล้ว
เอาโชคไปให้เลยดีกว่าค่ะ
ทีมงานเขียนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ
วางนิ่งๆครับวางนิ่งๆเลย
อ่าตรงตรง
เอาโชคให้เลยค่ะโชคให้เลย
อ่านิ่งๆครับนิ่งๆ
ตรงตรงๆนิ่งๆครับ
อ่าสำหรับแนวทางของแม่น้ำนีนะครับ
หมุน
ค่ะ
หนึ่ง
หมุนให้แหน่หน่อยหนึ่ง
มิถุนา 68
จ้ะ
ให้วิ่งเก้ากับแปด
กับแปด
เน้นไปที่เก้า
แปด เก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปด
เก้า
ตัวตัววิ่ง
สามตัวมีหางเดียว
แปดแปดเก้า
นี่ก็เก้ากับแปด
ใช่
เน้นที่สุดกับแปดเก้า
ค่ะ แม่นสูตรแปดเก้า
อืม
แปดเก้าเก้าแปด
วงกลมเด้อพี่น้องวงกลมแดงๆนั่นแปดเก้า
ใช่ อืม
แคปไปเลยครับเด้อ
แต่ว่าเพิ่นก็วงวงแปดสองนั่นเด้
ฝันว่าคืนแรกปู่มาบอกค่ะ คืนที่หลัง คืนที่สัง แม่น้ำนี้ฝันเห็นพระกษัตริย์รัชกาลที่เก้าถ้าแม่น้ำนี้ฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขเก้าแปดแปดเก้ามาตลอด
อืม
มีเลขแปลกมีเลข
ฝันต่องวดหรือเปล่าคะ
ใช่
แปลกอยู่ตัวหนึ่งน่ะเก้าหากับ
เก้าห้า
ฝันต่องวดเลขออกปุ๊บฝันปั๊บ
เออ
หืม
เก้าหานี่เป็นเลขหยังทุกคนก็สิถามแน่เนาะว่าเก้าหาเป็นเลขหยังเนี่ย
เออ มาแต่ไส
นั่นแหละ
ครับ
เก้าหาคือเป็นเลขของแม่น้ำนี้ไหมเลขรถแม่น้ำนี้ไหม
โอ้
แม่น้ำนี้เอาให้แม่น้ำนี้คิดมักพอแนมไปแล้วมันสะดุดตาเก้าหาแม่น้ำนี้ก็เลยลงให้
เลยเพิ่มไปตัวหนึ่งเนาะ
ใช่เก้าหานี่
อ่าพี่น้องจังไดก็
ตามนี้เด้อค่ะตามนี้เด้อค่ะแล้วไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ
เอาไปวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะครับ
เด้อ
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางครับ
ส่วนโค้งสุดท้าย
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางค่ะอืมโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
แม่น้ำนี้จะ เน้นให้ตัวเดียว
วันที่ยี่สิบหกแม่น้ำนี้ก็สิจุดธูปปู่บอกว่าธูปจุดออกมาก็สิโตกับปู่บอกถ้ารอเบิ่งติดตามเด้อค่ะ
อืม
เด้อ
ครับ
แม่นี้สิจุดธูปให้ปู่วันที่ยี่สิบหกวันพระใหญ่สิเลี้ยงอาหารเลี้ยงหยังปู่หลายอย่างหลายแนวแล้วก็สิเอาหมอลำมาให้ปู่หมอลำเพิ่นมักไหมหมอลำโบราณน่ะ
อืม
มาลำให้ปู่แล้วก็สิจุดธูปมื้อนั้นถ้ารอลุ้นรอเบิ่งกันเด้อ
หมอลำก้อนนั่นบ่
หมอหมอลำแบบเพิ่นมาลำนำบ้านเนี่ยโบราณไหมปู่มัก
หมอลำขอข้าว
นั่นล่ะเพิ่นให้มันลำให้เพิ่นไหม
อ
งวดก่อืนเพิ่นก็มาลำแล้วก็สิจุดธูปไปพร้อมกัน
ม อ้อ
งวดก่อนจุดธูปตอนหมอลำลำจุดได้หกศูนย์เก้า
อืม
งวดนี้ก็สิจุดอีกคือเก่า
อ่ะ
จุดตอนหมอลำลำ
ก็รอเบิ่งวันที่ยี่สิบหกว่าตัวเลขจะ
ครับ
สิออกมาตัวนี้เนาะค่ะเด้อ
มามีมาตรงมีมาตรงในจำนวนนี้บ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อีกเทียหนึง
ต้องมาแท้แน่นอน มั่นใจความฝัน
อ่ะตัวนั้น
แม่
แต่ล็อก
อาจจะเป็นตัวเน้นๆก็ได้นะครับ
น้ำนี่ฟันตัวใดตัวเดียวเน้นๆฟันให้พี่น้อง
ตัวเดียวเน้นๆมากตัวเดียวคือคือ
อืม
เก้าแปดแปดเก้า
ม
มักแปดเก้าเก้าแปดเม็ดเดียว ฟันธงเม็ดเดียวแปดเก้าเก้าแปด
มักแหงคือตัวนี้
มักตลอดในใจกับแปดเก้าเก้าแปดตลอด
โอ
จังไดก็มีเก้าจังไดก็
้
จังไดก็มีเก้าก็มีแปดแปดเก้าเก้าแปดฟันไปเลยเก้าแปดแปดเก้า
มีแปด
โหเม็ดเดียวเน้นๆเม็ดเดียวแคนๆให้ล่างอีกตั้งหาก
ใช่ล่างล่าง ล่างเลย ถ้าคนไหนมักหนักหนักล่าง เออแต่ให้เอาบนล่างน้ำลาแต่คนใดอยากเด่นขึ้นเน้นล่างเก้าแปด
เน้นล่าง
ครับ
โอเค
ใช่
โอเคโอเค
อ่ะยกนะครับ ยกให้เบิ้งนะ
อ่ะ
ขอบคุณแม่น้อยปริ้งเอ
เบิ่งอีกจักรอบแน่เพิ่นว่าอ่ะ
เออแค่นั้นแหละครับ
อเนี่ยอืม
อ่ะก่อนจะล่ำลากันไปนะครับดูอีกรอบนึง
เอาหมุนมาทั้งทีน้อยๆหนึงแม่น้ำนี่เออ
จ้า
นั่นล่ะ เอางามคัก
กล้องมันหลายหมุนไปทางคุณเนี่ยเพิ่นสิว่าถ่ายไม่เป็นถ่ายแต่ด้านข้างสิไว้
ครับ ครับ
อ่ะมันหลายกล้องเนาะ
ให้ทุกคน FC ทุกคนปังๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้มาให้ด้วยใจเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ ครับ
กับบ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดแต่เป็นแม่น้ำนี้เชื่อความฝันเจ้าของก็เลยเอาตามเลขความฝันมาให้ค่ะบ่ได้เลขจากทางอื่นเด้อค่ะ
ครับ
เด้อ
ครับ
คือเลขความฝันของแม่น้ำนี้คือองค์ปู่มาบอก
ครับ
แม่น้ำนี้มาแบ่งปันด้วยใจเด้อค่ะเด้อผิดถูกจังใดก็จะว่ากันเด้อค่ะ เด้อ
จ้ะ
ถ้ารอเอาโค้งสุดท้ายอีกเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆไปนำกันเด้อค่ะ เด้อสวัสดีค่ะ
สาธุ สาธุสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมสวัสดีคร
ขอบคุณนะครัับ
บแม่น้ำน
ขอบคุณแม่น้ำนีนะครับ ที่ให้
ี
ปังๆเด้อ FC นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
แนวทาง FC ที่กำลัง รอคอย
คร
ในการกดติดตาม
กันอยู่นะครับ
ับ
นะครับ
ได้แนว
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ